ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่มีนักการเมืองหัวควยที่สุด ที่นักการเมืองบ้านเราแม่งจ้องจะขายชาติขายแผ่นดิน จ้องจะล้มสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นประเทศไทยประเทศเดียวเนี่ยที่แม่งมีนักการเมืองหัวควยที่สุดแม่งโกงกันตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วเย็ดแม่งโกงจนถึงวันนี้ นะ พี่ลักกี้สวัสดีนะฮะคือสถานการณ์วันนี้มันเป็นสถานการณ์แปลกๆซึ่งผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคือการเจรจาในกรอบเนี่ยก็คุณอยากจะเจรจาคุณก็เจรจากันไป จริงไหมแต่คุณต้องไม่โดนเขาบีบแล้วคุณจะต้องไม่บีบตัวเองด้วย นะครับเพราะเวลาคุณไปประชุมทีไรคุณจะโดนแม่งข้างๆบ้านเนี่ยบีบมาเรื่อย คุณต้องท่องไว้ในใจอย่างหนึ่งว่าประเทศไทยมันไม่มีใครรัก คุณต้องท่องขึ้นใจเอาไว้คำคำนี้ คุณไปดูกีฬาซีเกมเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยโอ้เวียดนามเตะเยี่ยลาวเชียร์เวียดนาม อะไรแบบเนี้ยพอพม่าแต่พม่ามาเล่นมาก็เชียร์พม่าไม่มีใครเชียร์ไทย ตัวชี้วัดน่ะ เขาเรียกว่าค่า KPI ใช่ไหม คุณไปดูได้ไม่มีใครเขารักเรานะครับ มันจะรักเราเป็นบางช่วงบางสถานการณ์ แต่สถานการณ์ปกติไม่มีใครเขาเอาเรา แล้ววันนี้เราเนี่ยอุตส่าห์ได้ไกด์ไลน์จากจีนมาแล้วอะไรแล้ว คือคุณควรที่จะต้องเดินหน้าอะไรที่มันไม่จบก็เอาให้มันจบแล้วบ้านฮุนเซนน่ะ บ้านฮุนเซนน่ะประกาศว่าเป็นฐานบัญชาการแม่งทุกวันนี้ยังไม่มีเครื่องบินลำไหนไปถล่มเลย ไม่มีไปปิดจบงานนะถ้าคุณวันนั้นนะคุณทิ้งระเบิดบ้านในฮุนเซนวันนี้มันจบหมดแล้ว ไม่ต้องมานั่งเล่นลิเกหลอกคนกันหลอกคนไทยหลอกกันไปหลอกกันมา สุดท้ายแม่งคนก็ยังเชื่อว่าอะไร รัฐบาลแม่งก็มีผลประโยชน์อยู่ร่วมกับไอ้พวกคนพวกนี้ เขาก็สงสัยกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วกูก็เชื่อด้วยว่ามันเป็นอย่างนั้นคนอื่นเขาอาจจะไม่เชื่อแต่กูเชื่อไง จริงว่า คนอื่นเขาอาจจะไม่เชื่อบอกไอ้รัฐบาลเขาไม่มีหรอกก็เรื่องของเขาแต่กูคิดว่ามีอ่ะ จริงไหมรู้ไหมครับว่าสาเหตุทำไม ผมถึงคิดว่ามี กติกาแม่งง่ายนิดเดียวเลยคือแม่งโกงกันตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วเย็ดแม่งโกงจนถึงวันนี้ เราก็ต้องเชื่อว่าแม่งมีอย่างหน่วยงานราชการคุณลองนึกดูสักหน่วยงานหนึ่งได้ว่าหน่วยงานไหนวะที่แม่งไม่มีทุจริต หน่วยงานทั้งประเทศเนี่ยคุณคิดว่าหน่วยงานไหนไม่มีทุจริตบ้างแม่งไม่มีหรอกไอ้เหี้ยคนเขาก็เชื่อหมดว่ามีอ่ะจริงป่ะ ใช่ไหม คนเขาก็เชื่อหมดแต่ทีนี้เนี่ยจะทำยังไงล่ะไอ้หาถึงอะไรถึงบอกว่าไอ้หน่วยงานนี้ดีเว้ยแม่งมันเปลี่ยนเว้ยมันไม่เริ่มไม่มีแล้วเว้ยมันเริ่มเพลาลงแล้วเว้ย คุณต้องกล้าที่จะอะไรฮะมีความจริงใจในการแก้ไขปัญหาเรื่องการทุจริต แล้วคุณค่อยๆทำให้ดู ทำให้รู้ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรจะเกิดขึ้น แต่วันนี้การเมืองบ้านเรามันยังโหยเรื่องของผลประโยชน์อยู่แล้วคุณดูเนี่ยจากประชุม4ข้อแต่ก่อนผ่านมา4ข้อวันนี้แม่งเหลือ3ข้อแล้ว3ข้อนี้ผมกล้าพนันฟันธงกันตรงนี้เลยเรื่องเขมรไม่มีจบเดี๋ยวเผลอๆสุดยุติหยุดการยิงเสร็จปุ๊บ ทีนี้ GBC ก็มาคุยเรื่องการเปิดด่านคุณคอยดูดิคุณคอยโขคุณคอยดูได้เลยเรื่องเปิดด่านจะถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็น และสุดท้ายรัฐบาลก็พยายามที่จะแก้ตัวช่วยเหลือพวกเขมรบอกเราต้องเปิดด่านเพราะตอนนี้เขาก็หยุดยิงกันแล้วเรามาลื้อฟื้นความสัมพันธ์กันอะไรกันทั้งที่อะไรครับทั้งที่คนไทยเกลียดเขมรชิบหายเลยและเดี๋ยวคุณคอยดูนะพอหลังจากจะ มันอาจจะมีลางบอกเหตุก่อนเปิดด่านซะด้วยซ้ำเรื่องการต่อวีซ่าให้คนเขมร พอต่อวีซ่าให้คนเขมรโดยผ่าน MOU เข้ามาแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวก็เปิดด่านคุณดูได้เลยแล้วเดี๋ยวไม่เกิน5ปีข้างหน้าแม่งมาซัดเราใหม่ คุณเชื่อผมได้เลย นะครับก็นั่นนะเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวก็ต้องลบเดี๋ยวก็ต้องปิดเดี๋ยวก็ต้องลบคือผมแปลกใจว่าทำไมวันนี้ กองทัพเองก็ประกาศรัฐบาลเองก็พูดบอกว่าเราต้องทำลาย ที่สถานที่ที่มันเป็นที่ตั้งที่บัญชาการในการรบแล้วบ้านฮุนเซนไอ้ฮุนเซนประกาศเองอยู่ใน Facebook ก็ประกาศเองพูดเองพิมพ์เองเขียนเองแล้วทำไมไม่มีใครไปทิ้งระเบิดที่กันดาร จะเก็บไว้หาพ่อมึงเหรอตรงนั้นน่ะ จริงไหมครับจะเก็บไว้ทำเหี้ยอะไรบ้านไอ้ฮุนเซนน่ะ ที่บ้านไอ้ฮุนมาเน็ตบ้านพักตากอากาศมันยังไปถล่มมันได้เลยเยี่ยมมันก็เลยไปหน่อยเดียวอ่านมาไปนิดเดียวก็ถึงแล้วกันดารเนี่ย จริงไหมครับแล้วทำไมมึงถึงไม่ไปกัน ใช่ไหม มึงเก็บไว้ทำไมอ่ะ ใช่ครับพี่มามอสไอพี่มาสอน นะฮะ พี่สุริยา มันประกาศเองเราก็พูดเอง นโยบายกองทัพเรามีหน้าที่มีนโยบายในการนะครับทำลาย สิ่งต่างๆที่มันเป็นสถานที่เก็บอาวุธเก็บ ลูกกระสุนเครื่องกระสุนต่างๆรวมถึงสถานที่ที่มัน เป็นที่ตั้งกองบัญชาการหรือเป็นสถานที่ตั้งในการวางแผน ก็บ้านฮุนเซนไงไปดูใน Facebook อ่ะ ไอ้นี่ Thai Military Marine Force อะไรนั่นน่ะ Thai Military Force อ่ะ Thai Army อ่ะThai Army Military Force นั่นเขาก็ลงอยู่เขาก็ฟาดกันอยู่นั่นน่ะ ขอบคุณครับพี่น้องที่ donate ลงท้ายด้วย.41นะครับขอบคุณนะฮะ นะครับ ไม่มีใครไปยิงไม่มีใครไปทำอะไรเลย แต่ไม่มีใครไปยิงไม่มีใครไปทำอะไรเลยเราก็ไม่ว่าหรอกคุณก็ไปวันนี้กองทัพก็ทำให้ประชาชนเนี่ยได้รู้สึกว่าชื่นใจว่าภาษีที่เสียไปเอาไปซื้ออาวุธเอาไปซื้อเครื่องบิน เอาไปซื้อรถถังเอาไปซื้อจรวดเนี่ยมันคุ้ม วันนี้กองทัพเขาก็ทำให้เห็น สุดท้ายพวกเราก็ไม่ได้เสียได้ภาษีที่จะต้องจ่ายภาษีเพิ่มเพื่อจะไปซื้อของพวกนี้เข้ามาเราไม่คิดเสียดายภาษีตรงนี้แต่ว่าเรามีความคิดอยู่สะกิดอยู่ติ่งเดียวคือบ้านฮุนเซนทำไมไม่ไปทำ แล้ววันนี้กองทัพทำขนาดนี้แล้วรัฐบาลบอกจะเจรจาแล้วพอรัฐบาลเจรจาแล้วเขมรไม่ทำตามพอไม่ทำตามมึงก็เจรจากันอยู่อย่างเดิมคือพูดง่ายๆว่ามึงก็หมุนมาเหมือนกับปี54พอมึงยิงกันปี54พอมึงหยุดยิงมึงก็เจรจาแล้วมันก็55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 14 ปีผ่านมามึงก็มายิงกันใหม่และมึงก็มาเจรจากันใหม่ผู้นำก็คนเดิมคือนายฮุนเซนผู้นำเราก็เปลี่ยนใหม่ อะไรแบบเนี้ย แล้วพอมึงเจรจาวันนี้เสร็จเขมรมันก็ไม่ทำต่อพอไม่ทำต่อมึงก็มาทะเลาะกันมาเรื่อง MOU 43 สุดท้ายเนิน350ที่ไปตายหากันเกลื่อนเลยตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวก็ไม่จบอีกก็จะกลายเป็นประเด็นอีก และเดี๋ยวแม่งก็จะลากไปศาลโลกพอไปศาลโลกรัฐบาลก็กลัวควยตั้งในทีนี้ กลัวจนขี้ขึ้นสมอง มึงต้องนึกถึงภาพเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นมาเมื่อปี54เราไปเจรจาดีๆมันก็จับคนของเราไปเป็นตัวประกัน ผมอยากจะฝากถึงกองทัพว่าคุณเลิกกลัวนักการเมืองพวกนี้สักทีได้ไหม คุณเลิกกลัวได้ไหมหรือไม่คุณก็ทำรัฐประหารแล้วยึดอำนาจเสร็จ ประชาชนพร้อมจะถวายพระราชอำนาจคืนแก่ในหลวงเลย ให้พระองค์ในฐานะจอมทัพไทยเนี่ยได้ใช้อำนาจอย่างเต็มที่เลย คุณปล่อยให้นักการเมืองพวกนี้เข้ามาอาศัยวิ่งเต้นหาเงินขายแผ่นดินล้มเจ้า คุณปล่อยไปได้ยังไงคนในนักการเมืองประเภทนี้ จริงไหมครับแล้วถ้าขี้เกียจจะลบกันจริงๆไม่อยากจะมีปัญหากันจริงๆไม่อยากจะยกเลิก MOU 43 ไม่อยากจะยกเลิก MOU 14 ก็ยกแผ่นดินให้เขมรมันไปบ้านหนองจานหนองย่าแก้วเอ้ยตรงไหนที่มันเขมรมันอยู่แล้วก็ยกให้มันไปหมดเลย แล้วเราก็เริ่มสร้างกำแพงใหม่ไม่เสียหายหรอกครับไม่เสียเกียรติหรอกครับ ถ้ามึงแม่งไอ้เหี้ยโมแต่จะมานั่งเจรจาคุยกันมันเสียเงินมันไม่ใช่เหี้ยอะไรหรอก มันเสียเงินแถมกำลังพลเราก็ต้องเสียไปอีกประชาชนก็ต้องเดือดร้อนตามไปอีกมึงลบไม่มีวันจบ ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่มีนักการเมืองหัวควยที่สุด ที่นักการเมืองบ้านเราแม่งจ้องจะขายชาติขายแผ่นดิน จ้องจะล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ในประเทศไทยประเทศเดียวเนี่ยที่แม่งมีนักการเมืองหัวควยที่สุดผมพูดอย่างนี้นะยิงกันมาดีๆทำกันมาดีๆเลยนะเนี่ย เกาหลีแม่งก็เล่นกับเราด้วยเฮียจีนก็เอากับเราด้วยนักการเมืองหัวควยบ้านเราบอกใจเย็นใจเย็นเฮียอย่าเชียร์ผมเยอะ เดี๋ยว นั่งนายทุนผมก็จะเป็นยังไงเขาจะเขาไม่สบายใจเดี๋ยวเขาจะมันแล้วยิ่งตอนนี้ผมใกล้เลือกตั้งด้วยเฮียต้องใจเย็นๆนะอะไรอย่างเงี้ยจริงไหมครับ
ไป ก้าวขาก่อน
ฮะ
ก้าวขาไปหนึ่งก้าว
นั่นแหละ ฉะนั้นเป็นไงเบาได้เบานะอย่าเพิ่งเชียร์ผมแล้วเป็นอย่างหนึ่ง ผมมาเชียร์ไม่ขึ้นหรอกแต่ประชาชนในประเทศผมเขาเชียร์ขึ้นพอเห็นเฮียมาเหยียบแผ่นดินปุ๊บเขารู้ทันทีเลยอ่ะ จริงไหมว่าเฮียเนี่ยเชียร์ให้ไทยไปกระทืบเขมร แต่ผมจะกระทืบยังไงแม่งขู่ผมอีกแล้วมีรายชื่อมีคลิปหลุดมีภาพถ่ายอย่างเงี้ยแล้วแม่งก็มาโดนสสในพรรคผมนี่ผมโดนไปแล้วนะคนนึงอ่ะ <laughs> เกิดสสในพรรคผมแม่งโดนเข้าไปอีกเนี่ยแล้วผมจะชนะการเลือกตั้งได้ยังไง มีคนก็บอกไอ้ฮุนเซนแม่งทุ่มสุดตัวเลยงานเนี่ยบอกโค่นรัฐบาลแม่งเลยแล้วก็ซื้อสสแม่งเลยแล้วให้แม่งกลับมาเจรจากันใหม่ คุณดูเนี่ย เช้าวันนี้ตี 4เขมรยิง M21 มา BM21 มากระจายเลยอะ กองทัพอากาศเรากับกองทัพบกเราก็ต้องประสานกันไปทิ้งระเบิดใส่แม่งตั้งไม่รู้ กี่สิบชุด แล้วคุณดูบังเกอร์เขมรตอนนี้เป็นไงทำลายแทบไม่ได้ คุณดูมันพัฒนามาขนาดไหน จริงไหม แล้วผมแปลกใจอย่างหนึ่งนะ ผมแปลกใจมากมีคนแปลกใจเหมือนผมหรือเปล่า คุณสังเกตดีๆนะช่วง 3-4 วันนี้ กันจอมพลังหายไปไหนอะ คุณสังเกตว่าอันนี้ผมไม่ได้ตำหนิคุณกันนะแต่ผมตั้งข้อสังเกตไง พี่ลกอีซี่สวัสดีนะฮะ พี่โรจน์สวัสดีนะครับ เฮ้ยคุณสังเกตไหมช่วง 3-4 วันเนี้ย เฮ้ยจริงๆสัปดาห์เต็มๆแหละเอาง่ายๆตั้งแต่สัปดาห์เต็มจู่ๆกันจอมพลังหายไปเลยนะ เห็นแกไปออกรายการทีวีอ่ะ แต่แกไม่ได้มาหน้าแนวแล้วนะครับ กันจอมพลังจริงๆอย่างนี้โอ้โหไม่ได้หรอก ผมจะเล่าให้ฟังนะ ผมถูกเชิญไปอยู่ในกลุ่มกลุ่มหนึ่ง นะครับ กลุ่มนี้เขาส่งเอกสารหน้าแนวมาให้เราดูนะ คุณรู้ไหมว่าทหารตอนนี้หน้าแนวเราขาดน้ำ โอ้โหแต่ละจุดแต่ละจุดขอแต่น้ำแพ็คทั้งนั้นเลยอะนะครับ แต่ละจุดแต่ละจุดขาดแคลนน้ำหมดเลยนะ ถ้ากันจอมพลังได้ยินผมเนี่ยนะฝากไปถึงกันจอมพลังด้วยนะ ตอนนี้ตามแนวชายแดนเนี่ยไอ้เหี้ยเขาขาดน้ำ ผมไปอยู่ในกลุ่มหนึ่งมานะเป็นกลุ่มของทหารนะ เขาหาเงินไปซื้อน้ำให้ทหารกันแล้วตอนนี้ นะครับไม่มีน้ำจะกินกันนะ จะจริงจะเท็จผมไม่รู้แต่ว่ากลุ่มนี้เขาก็มีชื่อเสียงนะ พี่ปนนท์นะครับสวัสดีนะฮะ หายจริงครับผมก็ว่าแกหายเงียบๆไปเลยนะ ฝากถึงกันจอมพลังด้วยพี่สมภพสวัสดีครับพี่กิตติพี่แคตตินะครับสวัสดีนะฮะ เขาบริจาคเงินกันในกลุ่มนั้นนะเขาบริจาคเงินบางคนก็ 16,000 บางคนก็ 3,000 เขาก็เอาไปซื้อน้ำซื้ออะไรเขาก็เอาไปส่ง แต่ผมอะนะครับเฮียเป้าวันนี้นะครับแต่ผมไม่กล้าที่จะมาบอกและไม่กล้าที่จะบอกเลขบัญชี ผมไม่กล้าผมได้แต่ดูเฉยๆเพราะถ้าเกิดว่ามันจะจริงจะเท็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะซวยไปด้วยไงเข้าใจว่าฉะนั้นผมก็ได้แต่เล่าให้ฟังว่า เฮ้ยหน้าแนวชายแดนเนี่ยตอนนี้เขาขาดแคลนน้ำนะ ทหารร้องขอแต่น้ำอย่างเดียวเลยอ่ะผมเห็นนะส่งไปแต่น้ำอ่ะ นะครับแล้วมีแชททหารคุยกับเจ้าของเพจด้วย ก็เลยอยากจะบอกว่าเขาขาดน้ำจริงๆแต่ผมอยากจะช่วยนะอยากจะช่วยบอกพี่น้องพวกเราอ่ะช่วยกันไปโอนไปให้ซื้อน้ำอะไรเงี้ยแต่ผมก็กลัวไง ผมก็เลยเอาวะก็เขาก็ช่วยกันอยู่ นะครับเพราะสถานการณ์ตอนนี้ไอ้เหี้ยใครไปออกตัวแรงก็ไม่ได้ด้วยเย็ดแม่เดี๋ยวก็โดนแจ้งความโดนหาว่าเรี่ยไรโดนหาว่าขอรับบริจาคเนี่ยแม่งซวยอีก นะครับ แนวหน้าขาดน้ำครับผมอยู่ในกลุ่มนั้นนะเดี๋ยวให้ผมจะแคปมาให้ดูกันแล้วกัน แต่ผมจะเบอร์ชื่อเบอร์อะไรเขาไว้ให้นะฮะ จะเบอร์ไปนะครับพี่องภพสวัสดีนะฮะ เนี่ยความยากลำบากน้องมุกสวัสดีนะจ๊ะความยากลำบากของทหารตอนเนี้ย มันจะสูญเปล่าถ้าเกิดการเจรจาคราวนี้การเจรจาวันนี้ก็ดูเหมือนจะเสียวๆแล้วนะครับ ศรีหศักดิ์ก็ยังยืนยันอยู่ว่าจะต้องถอนกำลังถอนอาวุธหนักคือแม่งนะเรื่องเดิมๆทั้งนั้นเลยอ่ะแล้วคุณก็ไม่คิดแต่เรื่องใหม่ๆมันมีหลายข้อเราเป็นผู้ชนะเราต้องเป็นผู้กำหนดแต่คุณพยายามตั้งกรอบหลวมๆเอาไว้แล้วเหลือเพียงไม่กี่ข้อ คุณพยายามตั้งกรอบหลวมตรงนั้นเอาไว้แล้วเหลือไม่กี่ข้อเท่านั้นเองแล้วแต่ละข้อเนี่ยแม่งซ้ำของเดิมหมดเลยมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยอ่ะ วันนี้การเมืองมึงเป็นอะไรของมึงไงเหี้ย พี่ชวโรจน์บอกคนไทยบางพวกมันเป็นซะอย่างนี้เหมือนที่ป๋าพูดเลยก็นี่ มันข้อเท็จจริงเลยอ่ะ ผมว่าทุกคนก็รู้หมดมันไม่จำเป็นต้องผมรู้คนเดียวว่าทุกคนก็คิดคล้ายๆผมเนี่ย จริงไหมฮะ พี่จีได้บอกเขาให้ทหารเคลียร์นะครับบิ๊กเล็กใช่ไหมแต่ที่ว่าทหารบิ๊กเล็กใช่ไหมพี่จีเอฟนะฮะ นะสวัสดีครับป๋าและแอดมินนะครับพี่ศักดานะฮะ น้องมุกนะ ไม่ต้องไปเลือกแม่งหรอกนักการเมืองเลือกตั้งก็โนโหวตแม่งเลยการไม่ประสงค์ลงคะแนน ไปเอาไอ้พวกคนพวกนี้เข้าไปแม่งก็เหมือนเดิม เข้าไปเสร็จปุ๊บเย็ดแม่ MOU 4344ไม่ยกเลิกเข้าไปปุ๊บไอ้สัตว์แม่งไปคุยเรื่องอะไรฮะไอ้ 3-4 ข้อนี้เดี๋ยวก็เปิดด่านเดี๋ยวตัวประกันก็จะปล่อยคุณคอยดูนะ ถ้ามันจะเปิดด่านมันจะมีการส่งสัญญาณโดยการอะไรรู้ไหมต่อวีซ่าให้เขมร ถ้าต่อวีซ่าให้เขมรผ่านแต่มันต้องผ่าน MOU ไงถ้ามันผ่าน MOU บริษัทมาเสร็จปุ๊บคุณจำไว้เลยเดี๋ยวจะคืนเชลยศึกปุ๊บแล้วก็เปิดด่านคุณฟังผมแต่เปิดด่านมันจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายของ GBC ซึ่ง GBC มีบิ๊กเล็ก เป็นตัวแทนประเทศไปประชุม คุณคอยดูได้เลยเดี๋ยวก็เปิดด่านครับไม่ได้ยากเย็นเลยและสุดท้ายทหารเราก็ตายฟรี ทหารเราก็ตายฟรี ประชาชนตายฟรีคนสั่งยิงยังลอยนวล นายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศก็จะต้องไปจับมือกับไอ้ฆาตกรมือเปื้อนเลือดแล้วก็เดินยิ้มแฉ่งหน้าบานบอกผมทำสำเร็จแล้วสันติภาพเกิดขึ้นแล้วแต่ในใจก็คิดว่าเกิดขึ้นอีกไม่กี่ปีเดี๋ยวก็ต้องรบกันใหม่แต่ตอนนั้นกูผ่านไปแล้วกูคงไม่ได้เป็นนายกอีกแล้ว แต่พวกกูในฐานะคนโซเชียลกูก็จะจำสิ่งที่พวกมึงทำกันได้ กูก็จะต้องหันกลับมาตั้งคำถามถึงพวกมึงอย่างเช่นรอบนี้อนุทินเหมือนจะไปได้สวยแต่สุดท้าย เดี๋ยวมีการเปิดด่านอีก เดี๋ยวมีการปล่อยตัวเชลยศึกเดี๋ยวไอ้เชลยศึกจะปล่อยไปนะไม่มีใครเขาห้ามหรอกมีแต่คนก็ถามว่าจะเก็บไว้ทำควยอะไรแต่เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับเขาก็สงสัยว่าถ้ามึงต่อ MOU ให้คนเขมรเข้ามาในบ้านในเมืองนี่ขนาดมึงไม่ต่อมันยังปาระเบิดใส่คนไทยแล้วถ้าเกิดมึงปล่อยแล้วอะไรจะเกิดขึ้นสองคือการเปิดด่าน คือการเปิดด่าน แล้วการเปิดด่านจะไปจบอยู่ที่ GBC พี่น้องครับเชื่อผมได้เลย